โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแตมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับผมได้ไปเจอ seed หนึ่งนะครับผมเป็น seed ที่ฝรั่งแนะนำให้ผมมาเปิดนะครับผมเพราะว่าเป็น seed Minecraft ที่เกี่ยวข้องกับคนไทยนะฮะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่รู้นะฮะเขาบอกว่า ให้กด play ไปเลย ให้กดใส่ seed ตามเขานะฮะผมก็จำ seed มาแล้วเนาะมาเราจะมาลองดู seed นี้เขาบอกว่า เป็น seed อะไรก็ไม่รู้นี่นะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเหมือนอะไรปิดๆอะไรของเขาเนี่ยนะฮะก็ พิมพ์ตามนี้ฮะ MC MC นะฮะก็แปลว่า Minecraft MCTH Minecraft Thailand นะฮะแล้วก็เว้นวรรค S S U T D O W N นะฮะ MCTH Shutdown นะฮะ R อ่านว่า Minecraft Thailand ถูกปิดตัวลงนะฮะ Minecraft ถูกปิดเหรอวะ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่า Minecraft ถูกปิดนะฮะงั้นเราไปเล่นกันเลย โอเคโอเคนะฮะรอ regenerate โลกแป๊บ โอเคนะครับผมเราก็มาเกิดกันใน seed ที่ฝรั่งให้เรามากันแล้วนะผมก็ seed ที่มีชื่อว่า MC Thailand Shutdown นะผม Minecraft ประเทศไทยถูกปิดนะฮะมันมีจริงเหรอนะครับหรือฝรั่งมันปั่นผมว่าเห็นมันส่งมาให้ผมเนี่ยเราจะลองเล่นไปสักแป๊บนะฮะลองตัดไม้นะเพราะช่วงนี้ยังมีข่าวเกี่ยวกับไอ้ Entity 303 หรือ Herobrine ในเกม Minecraft อยู่นะครับผมก็จะลองดูที่ว่าเผื่อมีสิ่งลี้ลับอีกนะฮะก็เห็นมีคนเจอนะฮะ What the อะไรวะเนี่ยกล่องนั่นไงความหลอนมาแล้วไงหลายคนเจอ Entity กูเจอกล่องประหลาด <laughs> อะไรกล่องอะไรเนี่ย สวัสดีผมน็อตอ๋อน็อตนี่คนสร้างเกม Minecraft ใช่ไหมแล้วก็ ขุดใต้ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ขุดใต้ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ ใต้ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์อ้าวนี่ไงใต้ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ให้ขุดนะฮะให้ขุดลองเปิดดูนะฮะ ก็มี Minecraft PE จะถูกปิดในปี 2017 นะฮะ อะไรวะเนี่ยเดินไปตามแผนที่ เป็นแผนที่นะฮะแล้วก็ไปทางสุดแม่น้ำด้านซ้ายนะฮะเราจะเอากระดาษที่ไม่จำเป็นนะฮะ มันชักเริ่มหลอนแล้วนะนี่ไงแผนที่ ไปดูกันเลยดีกว่านี่เป็นตัวเรานะผมเฮ้ย seed นี้ ฝรั่งมันไม่ได้หลอกแล้วใครมันเป็นคนสร้าง world นี้กับเกม Minecraft วะ เฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้นะเว้ยนี่ฮะทางสุดแม่น้ำ นี่ใช่ไหมที่ฉันรอคอย โอเคนะผมเราก็มาถึงทางสุดแม่น้ำแล้วนะครับโอ้ตรงนั้นมี End Crystal ด้วยแล้วก็หมูลอยได้นะฮะเฮ้ยหมูอะไรเนี่ย ฮะ จะ จงทำลายเพื่อ เปิดประตูความจริงจงทำลายเพื่อเปิดประตูความจริงนะฮะ อ๋อ ทำลายอะไรทำลาย End Crystal เหรอทำลายอ๋อ โอ้ my god เอ้ย เฮ้ยมีอะไรด้วยวะ เอาแล้วครับท่านผู้ชมเห็นอะไรด้วยนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงจุดที่เราตายเมื่อกี้นะผมโอเคนะผมเราก็มาตรงที่เราตายเมื่อกี้แล้วนะฮะ โอ้โหเฮ้ย เละกระจงกระจายหมดเลยนะฮะแม่ อะไรเนี่ยเฮ้ยโอเอซิส แล้วก็อะไรอะ ทางรถไฟนะฮะอันนี้แผนที่เรา โอ้ทางรถไฟเก่านะฮะสงสัยเป็นสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ <laughs> อะไร เฮ้ยตรงนี้มีกระดาษ สงสัยเป็นกล่องแน่เลยแต่แรงระเบิดเมื่อกี้นี้มันทำให้กล่องพังนะฮะ เก็บไป อ่ะอันแรกเขาบอกว่าแล้วอะไรเนี่ย นำอะไรเนี่ยเราต้องเรียงนะเราไม่รู้ว่าไหนอันแรกนะ เตียงแห่งการบินเตียงนี้นะฮะเตียงแห่งการบินนำเตียงใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องไปนำเตียงไปใส่กล่อง แล้วก็จะรู้ว่าทำไม Minecraft จะโดนปิดสรุปก็คือเตียงเนี่ยเป็นเตียงแห่งการบินนำเตียงไปใส่กล่องข้างหน้า แล้วจะรู้ว่า Minecraft ถึงจะโดนทำไมจะโดนปิดนะฮะโอเค โอ้ มีอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ก็เดี๋ยวเราทุบเตียงไปเลยดีกว่า โอเค เราได้เตียงมาแล้วนะฮะ เตียงนี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะมันก็ตันข้างหน้าแล้วมีแต่กล่องกล่องอะไรวะเนี่ยลองเปิดดูกันไหมเขาบอกให้เอาเตียงใส่ 1 2 3ใส่ไป
เดี๋ยวผ้าห่มใส่เตียงซะนี่ พอแล้ว
นั่นไงบินแน่นอน โอ้โห สุดยอด <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย โอเคเป็นไงบ้างครับกับซีดนี้นะฮะที่ฝรั่งเก๋ส่งมาให้ผมนะฮะ <laughs> เต็มที่เลยนะครับกับตาประยุทธ์เรานะผมก็ไม่แปลกใจเลยทำไม Minecraft จะโดนแบนนะฮะโดนพ่อลุงประยุทธ์เรานี่เองนะฮะผม <laughs> หากใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์นะฮะและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะผมถ้าอยากให้ทำนะอย่าลืมนะฮะกระทืบไลค์นะกระทืบไลค์นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ